โอเคครับผมกราบสวัสดีท่านพี่น้องด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้เรามารีวิวทีมของช่องเราเองนะครับ เป็นเอ่อลืมบอกว่าสายฟรีนะ ไม่เคยเติม ตัวแรกนะเป็นโรนลโดอ้วน ตัวนี้นี่แบบวิ่งเร็วยิงคมอยู่นะ แต่ว่ายิงไกลก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ถ้าปั่นนะโอเคอยู่ ตัวต่อไปครับริคาโดกาก้าต้องบอกเลยว่าตัวเนี้ยหืมใครแม่งวิ่งตามตูดเหม็นขี้อ่ะ บอกเลย วิ่งโคตรเร็วอ่ะตัวเป็นเซดอฟนะ ยิงไกล ตัวนี้เอามาเพื่อยิงไกลนะ บอกเลยยิงไกลนี่หาย ออกไว้หลังโกนู่นนะ ต่อไปก็ซีดาน ตัวนี้เอาไว้ส่งนะ เล่นดีมากเลย ลืมบอกว่าเคยใช้ตำนานอยู่นะ ผมรู้สึกว่าปีนี้มันยิงไกลค่อนข้างคมนะ ยิงแรงอะแต่ว่าปั่นก็คล้ายๆกัน ตัวนี้ซาฮินกับโทนี่โค้ดเป็นกลางรับนะ เบียดดีอยู่ แล้วก็ยิงไกลได้ แต่ส่วนใหญ่เอามาส่งนะ เนี่ยส่งไกลให้เนี่ยสามตัวเนี่ย
Okay.
มันจะทะลุง่ายมากเลย
No.
ต่อไปก็เป็น ซี บี นะ เปเป้กับลามอสสองตัวนี้ก็เนี่ยพลังแฝงประมาณเนี้ย เบียดดีมากเลย เบียดดินล้มเข้าทิ้งใบเหลือง หรือไม่ก็ใบแดง มา ต่อไปก็เป็นแบ็คนะ นี่เออร์นันเดสกับฮาคิมิสองตัวนี้บอกเลยว่าเป็นถ้าฟูลมาดริดนะต้องมี
Okay.
มันเป็นแบ็คคู่กันนะครับ เป็นตัว meta นะ คนซื้อรอซื้อเยอะมากเลย ต่อไปก็เป็นกุตัว ตัวนี้นี่บวกหนึ่งนี่ไม่ใช่ว่าไม่มีปัญญาตีนะ ตีขึ้นเจ็ดลมมาครับเลยบวกหนึ่งแม่งตียากชิบหาย ต่อไปก็เป็นเบลกับฮาซานะ ค่อนข้างดีอยู่นะ เบลนี่เร็วมากเลยอะแต่อีกอย่างผมชอบเลยนะ
Okay.
แต่ว่ามันข้อเสียก็เท้าซ้ายเท้าเดียวนะ ที่เหลือก็ดีหมดตามนี้ ต้องบอกอีกรอบว่าสายฟรีนะ ไม่เคยเติม ทีมผมก็จะได้แค่นี้แหละ นี่มีแค่นี้แหละ สายฟรี <coughs> โอเคครับ มา มาดูแผนกัน แผนผมก็จะเป็นอ่ะสี่สองหนึ่งสามนะ ตามนี้นะ ส่วนแท็กติก นี่ อันแรกเลยนะ ความเร็วอะไรประมาณนี้ อันนี้รูปแบบแท็กติกนักเตะนะ ถ้าจะเอาไปใช้ก็ได้นะ นี่ ก็เสร็จแล้ว ไปดูในเกมกันเลยนะครับ ไป มาเกมแรก เปิดมา ยังไม่มีอะไรนะ จังหวะแรก ยึกยักยึกยักมาวิ่งมาแล้วเรียบร้อย ยังไงดีซีดานส่งไปซาฮิน เซดอฟบอกว่าว่าง เอาโรนัลโดโรนัลโดยังไง หลุดเดียวอย่างงี้ เรียบร้อยนะ ไม่เหลือ วิ่งเร็วมากเลยนะ ตัวเนี้ย มาดูจังหวะต่อไปนะครับ มาเข้าส่งติด โทนี่โค้ชเห็นกาก้า กาก้าเห็นโล่งๆ เปิด โรนัลโด เซดอฟเห็นเรียบร้อยนะครับ ซีดาน จังหวะนี้ซีดาน ยังไงเปิดมา เรียบร้อยนะ ยิงหาย เราดูยิ้มดิ ดูแม่งยิ้มดิ มาจังหวะนี้ซีดานซีดานส่งไปที่โค้ชโทนี่โค้ชเห็นเซดอฟวิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งไปแล้ว เซดอฟทำไง ล็อกไปทีนึง เซดอฟบอกไม่รอดว่ะส่งกลับดีฟ้า มาซาฮินมารับแล้ว ส่งให้โรนัลโดโรนัลโดเอาพลิกหลังยิงหายหายดิเรียบร้อย ยิ้มกวนส้นตีนต่อยิ้มกวนส้นตีนต่อนะครับ <laughs> ข้างบนเห็นแล้วโล่งๆ กาก้าบอกมามึงมา กดสปีดไปแล้วเปิดโรนัลโดมงโอ้ เฮ้ยมึงไหวปะวะ เซดอฟเห็นนะ ซาฮินส่งโทนี่โค้ชเอาเห็นแล้วลงโลกกาเลเบลไป กาเลเบล บอกว่านิ่มๆว่ะเฮ้ยหืม นิ่มเกิน <laughs> หยอกเล่นนะ จังหวะต่อไปซีดานเห็นแล้วแทง มาเซดอฟวิ่งดิยิงแม่งโอ้โหไม่ได้ว่ะ มาดูจังหวะนี้นะ ซาฮินเห็นแล้วเปิดหืมซีดานวิ่ง ซีดานบอกขอปันทีนึงหืมเชี่ยเอ้ยไม่ได้ <laughs> มาดูจังหวะนี้นะ ทีโค้ชเปิดมาให้เซดอฟเซดอฟรับทีนึงแล้วทำไง ยิงเรียบร้อยหาย <laughs> มาจังหวะต่อไป นี่นะเขาส่งพลาดนะ ไปที่กาก้านะ ซีดานเห็นแล้วล็อกทีหนึ่ง พลาดนะ ส่งให้กาลิเบล ซัดเรียบร้อย แอคไปที <laughs> มาดูมุม เซดอฟส่งให้กาก้ากาก้าบอกขอทีนึงแล้วกันยิงปัง เชี่ยเอ้ยไม่ได้ ขออีกรอบแล้วกัน เซดอฟเปิดไปหากาก้ากาก้าบอกพันเรียบร้อยนะ มันไม่มีใครยิงเข้าทุกลูกแล้วนะครับ นี่ ยิงไม่เข้าก็ยิงใหม่ ฮากิมิเลี้ยงไป ฮากิมิพลิกหลังทีหนึ่งโรนัลโด โรนัลโดส่งไปกาก้ากาก้าส่งไปเซดอฟเซดอฟเซดอฟเป็นไงพลิกยิงเรียบร้อย <laughs> มาดูเปิดข้างๆนะเพื่อนๆซีดานเปิดมาให้โรนัลโดมงไม่ได้ว่ะ ลามอสเห็นแล้วลามอสส่งให้ซาฮินซาฮินทำไงปั่นเรียบร้อยชนเสาดังเพ้งห่อ <laughs> หล่อเกินเฮีย มาจังหวะนี้เป็นลูกทุ่มของเขานะ เขาส่ง ส่งอีก ติดติดซาฮิน ซีดานเห็นนะส่งไปแล้ว โรนลโดยังไงโรนลโด โรนลโดหลอกทีนึงแล้วยิง นี่เข้านิ่มๆเลยนะ ลูกนี้ เซดอฟเห็นข้างบนว่างอ้าวส่งให้กาก้ากาก้าวิ่ง เปิดมงเรียบร้อย <laughs> ตัวมันดีแล้วนะ เออเขาส่งมาทะลุว่ะชิบหาย เขายิงไม่เข้า แต่เขายังซ้ำได้อยู่หรือเปล่าเอาไม่ได้ในนี้กาก้าเห็นแล้วนะ กาก้าบอกวิ่ง วิ่งไป กาก้าบอกมึงมามึงเข้ามาดิเฮียมึงเข้ามาดิ กาก้าบอกมึงเข้ามาดิเรียบร้อยเฮ้ยผ่านเลี่ยมเลยว่ะยิง อ้าว ลูกนี้ โอ้ มันหล่อจังวะ โอเคครับเพื่อนๆถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ด้วยนะครับอันนี้ช่องใหม่นะเพิ่งทำ ก็ดูไฮไลท์ไปเรื่อยๆนะ ผมไปละ